อืม อืม ให้ให้มันถือหมองนี้พร้อม เนี่ยแข็งๆเนี่ย
อ๋อมันแข็งๆอยู่บ่
อืมอย่าให้มันตื้อลงไปมันสิเจ็บ อืม เขาสนใจเขาก็อยากเรียนนวดพร้อมเขาก็อยาก ศึกษาไปนำ
บ่
อืม เขาก็อยากศึกษาไปพร้อมเพราะว่าเขาไม่แห้งเขาอยากศึกษานวดไปนำ
แม่แวเลาเปิด
อืม
จับเส้นฟรี ช่วงใน เอ่อ วันแม่ เดือนของแม่
เราเพื่อนเขาไม่แห้งเขาก็ นวดไปนำเออจับประมาณที่
ยายทายไปเด้อเดี๋ยวหนูสิเอานำ
ขั้นจับเออขั้นจับเส้นตัวนี้เนี่ยมันจะลงหอดปลายมือนี่ ทำมือเลยฟันถึงนี้แห้งเอามือนั่นจับ
นี่บ่
อืม เอามือนะถึงเอาปลายนิ้วลงนะ ลงมาเยอะๆ ทั้งนั้นลงมาไว้ว่าทั้งนี้
ทางนี้เด้อ
<laughs> อืมทั้งนั้นได้ที่บ่ อืม
บอกแห้งได้ใดบ่ได้
อืมแล้วก็ค่อยตูดลงมา ลงปลายนิ้วบ่ บ่ให้ว่าข้างนี้ดิ ข้างนั้น เออข้างนั้นน่ะข้างนี้มันจะลงอยู่แล้ว <laughs> อืม อืมเขาศึกษาไปย่านเขาเฮ็ดบ่ถือก็เลยแก้อาการไปนำหลังเขา อืม ก็บ่แม่นปรมาจารย์ดอก ก็พอสิรู้ ก็คิดว่าสิบ่ให้มันพลาดล่ะเฮ็ดไปนี่ก็ได้ คลายเส้นซื่อ อยู่ทั้งข้างค่ะ ค้นน่ะค้นไปอยู่ทั้งข้าง
ข้าง
เออ แล้วเอาสายตรงขึ้นที่
ได้บ่ถูกบ่
อืมเอาลงแรงมัน อืม แขนลงแรงบ่หนักบ่ได้เด้นั่นลงหนักบ่ได้แขนเอาข้างนั้นแล้วทำงานหนัก อืม
ธรรมดา
อืม เอาแข็ง ลงไปเรื่อยๆอันนี้ เอาพอ เอายับลงไปเรื่อยๆจนฮอดชั้นศอกเออยับไปเรื่อยๆ อืมแล้วเอาไว้โดนนับหนึ่งถึงสิบ อืม
เวลาเราข่มบ่ นับหนึ่งถึงสิบในใจแม่นบ่
อืมหายใจ นี่เราหน้าที่หาจะไปกระสิบบ่แม่นต้องคิดในใจเฮา
อืม
ใจเบื้องหน้าเขาพร้อม แล้วก็เอาลงมาโขศอกคมโขศอกมันเออคมซั่นน่ะ อืมเขาสิมีแฮง น้องก็นวดคลายเส้นซื่อๆน้องบ่แม่นนวดเอาเป็นเอาตาย
แล้วนี่บ่
เออนั่นน่ะ
หันมือเข้านี่บ่
เออ เออมือเขานั่นน่ะ นวดลงมาลงมาเรื่อยๆ อันตรายก็บ่ได้เวลา นับหนึ่งถึงสิบปึ๊บนับหนึ่งถึงสิบปึ๊บถอยลงมาถอยลงมาจับปีนแขนแบบนี้ อืมคอยปีนลงมาสิ แล้วก็ ก้มลงลงมา ไล่ไล่ลงมาอย่าเอาหัวไล่มันจะหลุด เอาใต้แขนเงาแขนมาเออ เอาแขนลงมา เอาใต้ลงมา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  เราเว้นคอศอก บ่ให้บ่ให้นวดคอศอกมันจะหลุดเออ นวดลงมา มาสุด แล้วเอา เอาจริง เขาสิเก็บเขาสิเก็บนิ้วเขาทั้งไตเด้ อืมนวดลงไปสังเกตเบิ่งนิ้วมือเขามันสิกรอบเข้ามา ทางหากดลงไปน่ะ มันสิเนี่ยงานเขาวางน่ะวางลึกแห้งบ่ได้ อืม นิ้วมือเขาสิจังเข้ามา มันสิออกฝ่ามือ กันเขาวางนิ้วมือเขาสิคลายออก
หม้องหม้องนั้นเป็นหม้องหม้องนั้นเป็นชีพจรเนาะ
อืมมันเป็นชีพจรแล้วเขาก็ เอาสิ เอามือไปสานกันนั่นจ้ะ อืม นวดลงไปฝ่ามือ นวดลงไปโลดเขาสิไม่แห้ง อืมนั่นแหละเออโยกใส่ถอยออกโยกใส่ถอยออกแล้วก็จับมือตั้งขึ้น รีดเออเออจับมาอยู่ทางนี้เออ อืม ระหว่างสองข้างเนี่ยข้างไหนมีแห้งกว่ากัน
<laughs>
อืม
อันนี้มันอ่อนแล้ว
อืมมันก็มีแห้ง อืม มันก็ค่อยยับลงไปแล้วก็กระตุกนิ้วค่ะ เฮ็ดแล้วก็กระตุก เขาเอิ้นกระตุกนิ้ว อืม มันก็สั่นเจ้าก็มันอืมอาจารย์เจ้ามันจะเฮ็ดกัน
เคยปวด อ่ามันเป็นปวดขาปวดเอวร้าวลงขา
เออเออดังบ่ดังก็สร้างมัน
ลังเทียก็ได้ลังเทียก็บ่ได้
ไปไปหาหมอเขาก็ว่ากระดูกทับเส้น
สิค่อยดังไปดอก เขาจับมือข้างนี้ไว้ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนี้
ก็ว่าให้ผ่าจั่งสิหาย
จับคอเขาไว้แล้วเขาก็เน้นไว้จังซี่บ่ให้คอหลุด
ก็เลยย้านว่า พอผ่าแล้ว
จับลงไปลึกๆเออ
มันก็สิ
แล้วก็จับโอน
ไปทำการทำงานคือเจ้าของเป็นหมอลำไปบ่ได้
เอาอันนี้เน้นพี่พร้อมนี้
ก็เลย
อุ้งมือเน้นพร้อมไว้จับไว้เอาเอานิ้วชี้เน้นคอเขาทั้งใต้ไว้แล้วเอาทั้งเทิง
ก็เลยยังบ่ผ่า แล้วก็ย้านหลายย้านย้านเจ้าของเป็นอัมพาต
เอาเหนือคอนี่
อัมพฤกษ์อัมพาตคือมันลุกก็ยาก
อืม อืม
ยกดากยกก้นสิเปลี่ยน
อืมมันสิดังกึกกัก
ถือกันบ่
ไอ้อิริยาบถที่เรา
กึกกัก
เฮ็ดจั่งใดเนี่ย
นอนเราสิลุกขึ้นนั่ง
ถืกบ่ อีนั่นนี่ถืกบ่
ถูกอยู่
เออนั่นน่ะ
ถือมองนี่บ่
โยนไปคือจังมันแห้งจ้ะโยนไป เจ้าขึ้นสูง อืมให้แขนเขาตึง อืม
แค่รถเสด็จไปเนาะ
ก็เลยมารู้จักกับสมุนไพรตัวนี้
นะปล่อยออกไป
เลยลองกินเบิ่ง
เก็บอาการให้
ก็รู้สึกว่า ดีขึ้นขยับขึ้น นิดนิด ค่อยกินค่อยกินไปมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้บ่แม่นบ่แม่นมาตั๋วกันเดะ อันนี้คือเจ้าของ
อืม
กินอีหลี ใช้มาอีหลีเห็นผลอีหลีกับตัวเจ้าของจั่งมาบอกพี่บอกน้อง
เก็บอาการ
เพราะว่าบ่ได้ตั๋ว ตั๋วไปคันพี่น้องกินบ่หายก็จักสิตั๋วไปหยังสิได้อิหยังเห็นผู้ซื้อมากิน กินลองเบิ่งเห็นผลกับเจ้าของเอง ก็เลยว่ามันดี ก็เลยอยากให้พี่ให้น้องลองเบิ่งนี่คือตำรับไพหลวง
อืม นวดก็อ่อนน้ำไม่ใช่หรอกเนี่ย
มีแฮงบ่ มีแฮง
มันแห้งกับมันไม่ถึงนวดเลย อันนี้เขานวดไปแล้วเขาก็มาเก็บอาการของเขา ถ้าสั้นน่ะ เขาบีบบีบบีบคือ เขากดบีบกดถือไปมันจะเป็นไข้
มีเบาหวานความดันไขมันในเลือดเส้นเลือดตีบในสมองเราก็ลงขา มันก็ไปไหนไม่คล่องนะครับ มันไม่เหมือนมันมีอะไรมันมีอะไรไปนั่นน่ะจะไปไหนกันไม่ได้
เปิดวิดีโอให้เราถ่ายเลยหน
เบาหวานความดันสามร้อยกว่าแล้วมัน
ต้นไม้นี่ก็ได้
มีเบาหวาน ความดัน
อืมห้องความมาเนี่ย
ไขมันในเลือด
มือเพิ่น
เส้นเลือดตีบในสมอง
มือเพิ่นจะจั่งใดบ่ฝรั่ง
มันจะมา
ตามที่จริงยายอยู่แล้วนวดไปแล้วหลายๆคนก็สิรู้จักเปรียบเทียบใส่กันว่าผู้นั้นนวดเป็นจั่งผู้นี้นวดเป็นจั่งซี้เพิ่นสิรู้จัก
ตีขา มันจะไปไหนไม่คล่อง แต่นี้มัน จะไปทำอะไรก็
เอาของหนู
ไม่คล่องหรอกมัน
วันนวดหลายคนนะจนเขาได้ใส่เข็มขัด
มันไม่เหมือนมันมีอะไรมันมีอะไรไปนั่น จะไปไหนกันไม่ได้ไป
เออ
ไปไหนก็ไม่ เบาหวานความดันสามร้อยกว่า
คือจั่งซี้ลงมา โอ้ผ้าปูที่นอนนี่ก็ได้ยายนางว่าสิสีทิ้งแต่เมื่อคืนนี้เราดิเนี่ยร้านผู้ให้ อยู่ในตู้เจ้าหลายๆเจ้าก็บอกว่าปู่ยายแหวพุ่นน่ะ ยายนางว่าน่ะ เอาผ้าปูที่นอนก็บ่งาม
แต่มาทางนี้ก็ กินยานี่ขึ้นได้ โรคกระชินได้อะไรก็ได้
คันท่าล้างนี่ก็ต้องผีเสื้อไหลลงมาก่อนตลอด
ทำอะไรก็
เออ
มีหัวคิดขึ้นมา
บ่บ่ขาดพี่เจ้าน่ะบ่ขาดจัก
นี้นี้ว่าว่ามีดีขึ้น
หม่องเออแต่ละลงไปจังซั่นน่ะ
เบาหวานก็ลดลง ลดลงมากนะ
อืม
นี่คือ
พอผีเสื้อแล้วปึ๊บเอาขายับเข้ามาอีกแล้วมากวยกันพี่
เราที่มากๆเลยมีดีมากๆมันจะแปดสิบเปอร์เซ็นต์
กวยกัน เออแล้วขึ้นยิกเหงาขาลงมา
จากที่ได้ทำอะไรก็ แต่คนมาคล่องขึ้น
นี่บอก
เออนั่นท่านน่ะลงมาน่ะ
มีมีนั่งทางขึ้นถ้าลดลง
มันก็เปิดไฟให้ยายลำ
มีแรงทางก็ลดลงได้
ถือว่าค่ะ
อืม
มีหยังอยู่บ่
โอ้ยพอดีมีคนถ่ายวิดีโอให้เลย
อืม
ไปทาหลังไม่ดีอ่ะ
อืม
มือต้องเขาในบ่ค่ะ
เออพอไหนมันจะถือข้างกระดูกสันแข้ง อืมเอองานสั่ง บ่ต้องเข้าก็ฟัง
ถ่ายอันเอาอีหลังให้หนูเด้อ
อืม
ไปเปิดเบิ่ง
ก็ทั้งให้ คันนวดแน่น่ะถึงว่าเราบ่ออกแรงหลายมันก็
เน้นทาเลย
อืม
บ่ได้เน้นหน้า
เจ็บมาเจ็บอะไรมามันมันออกข้างนอกคันออกตรงๆคันบ่ให้มันติดออกข้างนอกมันสิบ่เจ็บเอาลงมาตรงๆคือเนี่ย
เอากลางๆเลยอย่างนี้
อืม
อืม
อืม บ่ให้มันกิ้งคันมันกิ้งมันสิเจ็บ ถูกบ่ยายหยด
คิดว่า
เก็บทั้งไตนะ เก็บ
ฮะ
เจ็บ
ทั้งไต รอบนี้เพิ่นบ่เก็บไปเก็บบางพุ่น
อืม
ตัดไปเองเด้เนี่ย
เฮ็ดเฮ็ดเอง
อืม
ตัดไปเอง
มันตัดไปเอง
ได้กดให้หนูบ่ล่ะ มันคือตัด
บ่รู้
บ่แม่นบ่ได้เริ่มสตาร์ทจำบูที่แรก
มันก็ตัดดิ
เน้นเน้นของหนูนี่เด้อ มันแล่นไป ของหนูแล่นบ่
เล่นแล้ว
เออแสดงว่าบ่หันบ่แล่น
ก็จะตัด
บ่สตาร์ท
มองนั้นมันเจ็บจะได้เยอะๆเลย
อืม
อืม
เก็บเนาะ
ขาเจ้ามีปัญหาขาอันทั้งท้องขา ยังขึ้นก็สิปวดท้องขาจนบ่
โอ้ย
ใต้ขา
ปวดน้ำกดลงตัวเดียวจะก็เป็นหยังนอนอยู่ซื่อก็ปวด
เส้นเอ็นเจ้าเนี่ยเออเอาลง
อันนี้แล้ว เปลี่ยน
อืม เอาลงเอา ขี้เกียจลงไป เนี่ยเน้นมองเนี่ยเขาเก็บปวดหมองนี่ลายเนี่ยมันขึ้นเนี่ยเขาปวดหมองนี่ลายเนี่ย อืมเน้นลงไปเลย
มีเสื้อสองรอบแม่นบ่
เอออากาศเย็นเขาจะปวดหมองนั่น เส้นเอ็นน่ะ เสียสองรอบลงไปจบ อืม
บอกเพิ่นได้แม่ล่ะว่านวดทำทาน
อืม นวด
นวดวันแม่
อืมนวดนวดเดือนนี้เนี่ยเบิดไป
เน้นของหนูเด้อ
โดนอยู่
บัดที่นี่ก็เอาข้างนี้
เออขานี่
เดือนสิงหานี่ตลอด
อืม เบิดเดือนสิงหานี่แล้วก็เซา
อืม แม่แหว
ไม่เซานวดไปโดนแล้วเด้อบ่นวด เดี๋ยวนี้ห้องก็มาเริ่ม เพื่อมาอยากกันมาไว้ก็มารัวเพื่อว่าง
ผู้ใดสนใจสนใจอยากมาจับเส้น
คันบ่ย่านคันบ่ย่านน้ำหนักมือยายแหว
เจ็บบ่ล่ะ
บ่บ่เก็บแต่ว่าข้างซ้ายนี่
ก็มาได้
สบายบ่
โอ้ข้างขวาตัวนี้
อืมทาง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 นี้เป็นทางขวา
ขวา
สบายบ่เขานวดให้เนาะ
ที่หาที่ลูกหาปีหนึ่งเขานอนบ่หลับเลยปกติ ต้องมากินไข้หลวงเนี่ย
เจ็บที่ท้องเนาะ
กินโทษจากปั๊บมันข้าวมันเหนียวเรียบร้อยแล้วกินโทษจากนอน พอนอนปั๊บ เขาอยากเวลาจะของหลับหลับไปเลย
แล้วก็ตูนจัดลงไปจ้ะ
เมียก็อิ่มเลยนอนอิ่มเลยนอนอิ่ม
ลงไปแล้วขาไปเปื่อยกันแล้วขาข้างนั้นก็มา
นอนดี ขาก็ดีขึ้นครับขาก็ดี
อืม
ยกขึ้นได้
ตั้งดักให้มันอีกตรงหัวเข่าได้ไหมเออ
ก็ดีขึ้นดีเลย
เอาเข้าไปอีกจักหน่อย
ฝากลูกด้วย
เออ เอาขึ้นมาข้างตรงหัวเข่า
หายางยาก นอนยางเนี่ยมันเป็นปีปี
อืมก้มตัวนี้ลงไปจับมือนั่นไว้เออก้มแขนไว้ก็ได้
เก้า กิน ขาขาตัดขา
อาศัยกลางขาเนาะ
ขาบ่มีแห้ง
อืม
ผมอยากมาลองยาสำหรับไข้หลวงที่หมอ ผมเอามากินแค่ถุงหนึ่งสองถุงเห็นเห็นช่วยขา
สบายบ่ยายหยดน่ะเจ็บ
ผมรู้มากเลย
อืม
ยา
แง้มเนาะ
ผมได้
มีแหงเงินบ่
อืม
ก็เป็นไร
อืม
ก็ทำไป
มันอ่อนมันก็มีแหง
เรื่องนี้ต้องผมก็ร่องนะครับ
เจ็บบอกเด้อ
เป็นที่กันพอมือพออย่างมาต้องเดือนที่กัน มันคอยหายไปคอยหายไปนะครับเป็นแบบ ยาตัวนี้คอยรักษาไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้องผู้ใดเป็นจังผมมาลอง
ก้มหัวเข่าพร้อมเออ
ลองลองกิน สำหรับไข้หลวงนะครับยาตัวนี้คิดว่าเป็นยาดี
อันนี้ข้างๆเนาะมันมาข้างกระดูก
ข้างกระดูกเอาลงข้างกระดูกที่ข้างสันแข้ง อืม เออก้มสันนี่แล้วเนี่ย
อืม
อืมเออก้มสันนั่นน่ะไป มันลงตีนเลยหยด
อืม
อืมก้มไปเดี๋ยวนี้มันจะลงตีน
อยู่โรงเรียนทางเมืองนอก อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ มีลูก สี่คน
จบแล้วก็เอาผีเสื้อลงไปแล้วก็ขึ้นหลัง
ผู้หญิงสองคนหนึ่งเนาะ ผู้ชายผู้หนึ่งคือผู้สามขวบ
อืม ผีเสื้อลงไปแล้วก็ขึ้นหลัง
น้อยเป็นพูนล่ะ อยู่รถ เบาหวานความดันไขมันมีหมด เจ็ดแปดปีแล้ว แต่ก่อนโอ้
เออแต่กูว่าอีหยังกันเนาะกูก็บ่อยากเบิ่งกูซะเนาะ
<laughs> เราสิฟังละ
เอาเอาแม่แหวะฝากฝาก เอฟ ซี ดูแม่แหวะ ฝาก เอฟ ซี ดูนวดฟรีอั่นทำบุญวันแม่เนี่ยเดือนของแม่เนี่ยเดือนสิงหาเนี่ย
ว่าฝาก ก็ฝากเอ่อก็ให้มาโลดผู้ใดสิมาอยากมีแฮง
ผู้ใดอยากมีแฮงอยากสบายมาบ้านแม่แหวะเด้อ
อืม ผู้ใดอยากมีแฮงอยากสบายมาพี่นวดเด้อบ่มันนาบ
ของหนูแลนบ่
แลนจ้ะ
เออเออเออขึ้นมานี่แหละขาน่ะ เออแล้วเฮาขึ้นไปเฮาก็ขยับขยับขยับน้ำ ขยับ
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าท่าหยัง
เอออันนี้หมอนรองกระดูกอย่ากดด้วยนะหมอนรองกระดูก อันนี้มันนี่ อันนี้กระดูกสันหลังเขา สันหลังตึงอันนี้กระดูกสันหลังตึงคอบ่ได้ห่างบ่ได้คด เอาลงไปนี่ไปเลย อืม ลงท้องบ่ ท้องเต้นบ่
แล่น
อืมท่านกดตัวนี้เอ็นท้องแข็งมันสิลงท้อง ท้องสิเต้น ถือว่าน้ำหนักเขาลงฮอด เออผู้ใดขายสินทองก็มาเด้อสิกดให้บ่ได้จกตับจกปอดจก จกหลัง กดหลัง
กดหลัง
อืมกดหลังมันสิขายเอ็นทองท้องสิเต้นตึมตึมโลด
อืม เส้นอยู่ในท้องเต้นตุ๊บตุ๊บโลดว่าติ
อืมเบาสบายกินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับนี่มากดมาคลายเส้นได้
นวดแผนโบราณเพิ่นเอิ้นแม่นบ่
อืม
นวดแผนไทยนวดแผนไทย
นวดแผนไทย อืมเอิ้นนวดแผนไทย
อืมอืมเอิ้นนวดแผนไทย
แล้วอันนี้ก็อย่าลืมขยับน้ำน้ำมันโยกตัวเขาขยับเออนั่นน่ะเออนั่นน่ะขาเขาสิสบาย อืม หมองนี่มันซื้อตับซื้อปอดจะกดโดนเออโยกขึ้นมา อืม อืม กดไปเรื่อยๆกดมาฮอดมานี่ กดมาฮอดนี่ อันนี้กระดูกนี่เขาสิเก็บเด้อกระดูกสองกระดูกเอายับเข้ามาที่จักหน่อยเขาจะบ่ให้บีบสันดัง ถือเส้นบ่ล่ะยายหยุด
ถือไปละ
อืม
นะคะ
เจ็บบอกเด้อ
อืมเจ็บบอก เอาจุกลงไปเลิก ดึงเชือกแขนสลับกัน
คันผู้ใดสนใจอยากมาคลายเส้นคลายเอ็นแก้ปวดแก้เมื่อยก็มาเด้อ
อืม อันนี้กดลง
นำแม่แหวเด้อ
อืม กดลงไปนี่ อืม
เพิ่นบริการ อ่า
ลงขาเขาก่อน อืม
จับเส้นฟรีในเดือนของแม่ค่ะ
เอาพ่ออะไร บ่อะไรนี่ลงมานี่บ่
ก็เออนั่นบอกเอามือไล่ไปอะไร
ทำบุญวันแม่ค่ะ
ไล่บ่บ่ขึ้นก็ได้คันไล่บ่ขึ้นก็ได้ เออเออไล่ลงมา ปากที่โลกนุ่งเสียกระพวงกูลืมเบิ่งนมกูก็ยันจังเลงอยู่บ่
ใส่เบิ่ง
ห่วยนมย้ำก้มมันสิบ่เห็นนมยันจังเลงอยู่บ่กูเขาสิขี้เกียจนมกูบ่ไปหรอกสิว่าเด้หายายแหวสิว่าเด้
เออ
ฮ้อนเนาะบ่แม่นห้องแอร์
<laughs> เออ
พอแล้ว
อืมฮ้อนนี่ล่ะลงมานี่
คลายเส้นคลายเครียดพร้อม
ลงมานี่
อืม
อืม อันนี้สิยกมดลูกของเขาในตัว
อันนี้ท่ายกมดลูกเข้าในตัว
อืม อืม
อืม
มันไม่แห้งเลย
มีหยังบ่
มีแรง มีแรงกันบ่สบายแม่นบ่
สบายอยู่บ่ แล้วก็ไล่สาขาลงไปนี่
อะไรที่เสื่อมบ่
อืมไล่อีกแค่ลงไป
เอาดีๆเด้อแม่ถ่ายคลิปเลย
อืม
ถ่ายมันถึงกันหนูสิไปไล่เบิ่ง
อืม
ไล่เอาทาได้วันนี้แม่มันอาจจะคิดได้แต่มื้อคืนเนาะ
อืมอืม โอ้ยแต่ของกะมามือเดียวนึงสิอยากได้เลยบ่ได้สเวย
เอาสามมื้อ
สามมื้อแล้วบ่
บ่ หมายถึงว่าจากไหนสามมื้อคือยายบาเนาะ
โอ้สามมื้อจบ
สามมื้อจบเคสเนาะบ่คือวะ
<laughs>
อันนี้เก็บอาการ
อืมข้อศอกเขานี่ก็มีประโยชน์เนาะดู
อืมเก็บไว้เยอะๆ
เจ็บบ่นี่แหลมๆนี่
เก็บไปสร้างแล้วเขาว่าเป็นผู้รองรับเนาะ
ข้อยเป็นผู้จับว่าติข้อยเป็นผู้นวดว่าติ
อืม
นวด
อันนี้ยายผึ่งโดดลงบ่คือจังได
อืมอืมอืมอ๋อ
นวดแผนไทยค่ะ คุณแม่แหวเลา
อันนี้เสร็จแล้วนี่พอเป็นอีกแล้ว
อืมเสร็จแล้วก็เอาขาเนี่ย
เลาเปิดบริการอ่า
อันนี้ลุงทองบ่
รับใช้อ่ารับจับนวดจับเส้นจับเอ็น
ท้องเต้นเย็นบ่
ฟรีเนื่องในโอกาส วันของอีแม่เราค่ะ
อันนี้ลุงคักมา
สิบสองสิงหาวันแม่เดือนนี้คือเดือนสิงหาคือเดือนของแม่ค่ะ
ลุงคักมันบ่ อืม ทำบุญสิอ่ะยายอย่าเราเสะ
อืม
ตัวนี้ลงขาบ่ยายอยู่ พ่อมองนี่สิแล่นลงขานบ่
อืม
มีหยังบ่ หมอนวดก็เป็นแต่ขี้เดียดขี้เดียดออก
จักถึงเคี้ยวหมากอิหยังในบุงูอยู่อาญะผู้สิบ่เงยก็ว่าปากแดงจึ้งๆพุ่นบ่หั่น
อืมตรงนี้คือยักษ์สุดทั้งห้อน อันนี้ใช้กันเองเด้อ อันนี้ใช้กันเองบ่ให้เอาเป็นตัวอย่างเลยผู้ใดก็ได้
<laughs>
ถ้าเอาไปเป็นตัวอย่างนี่ ตายบ่รับผิดชอบดิ อืม
โอ้
อันนี้เขาเข้าบ่
หมอ
เอาตรงกลางเล่นบ่เลย
อืม ตรงกลางเลย มันจะเข้าเข้า
อืม
ขาคนมีปัญหาอยู่ขอเข้าเนี่ย เอาเขาก็มา คลึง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 ขอขาเขา ขอพับ เขาบนยกขึ้นทีนี้คันยกขึ้นรถนั่น มันห่อนมันติดกันหนังเขาจะติดมานำแล้ว
อืม
อันนี้ไล่ขานี่ คันไล่ขานี่ขย่านแขนเขาไปสือกระดูกสันหลังเขาเนี่ย เขาออกสิ ไปทางนี้
โอ้ยออก
อ๋อเออคันเขาเสียวลงบ่แม่นว่าเขาเสียวลงพวดมันสิมาถือซี่ ซี่โครงเขาอยู่นี่เนี่ย เขาก็คอยเน้นลงไปนี่มันก็บ่ถือซี่โครง ลงท้องบ่ยายเอิก
อืม
มีแฮงบ่
อืม
บ่มีแฮงแล้วบ่แม่นคนตีกันคือจังพ่อตู้อั่นกำนันว่า <laughs> ประตูกำนันนะว่ามีแฮงบ่ เพราะว่าก็มีแฮงอยู่หนังก็บ่มีแฮงหลายแล้วบ่แม่นคนตีกันพะนะหรือว่าน่ะ
อืม
ลงขาบ่ยายเอิก
เออ
นี่เราก็ต้องถามเขาว่ามันนวดเส้นตัวนี้เส้นตัวนี้มันสิแล่นไปไสไปไส ถามเขาคันเขาว่ามันแล่นไปหันไปนี่มันก็มีแฮง บ่มันเจ็บอยู่ห้องเก่าคันเขาวางสิเฮานี่ฟ้าวทยอยโยกตัวขึ้น
เออ
แล้วก็ลงเสียกใหม่
เออ
ไปบ่
อืม
ลงขาอยู่แม่นบ่
เออ
ก็สิลงเราก็เอาจั่งซี้เอาแขนเราลงซี้เลือดมันก็สิค่อยแล่นไปจั่งซี้คันเราถูกตั้งจึก จึก คือสิเลือดเส้นเลือดฝอยน่ะแล่นไปมันสิแตกได้ซุ้มเส้น
อืม
ความดันเบาหวาน เส้นเลือดมันเปราะ ตัวนี้แล่นบ่
อืม
ตัวนี้ตึงไปบ่
สะสะโพกนั่นก็ค่ะข่อย
หือ
สะโพกกับอัน แอวนี่แล้วข่อยปวด
หนักนะบ่
เออ
ยายโยดจะไปเว้าเขาเว้าต่ออันนี้เขาบ่แม่นทับถมดอกเด้อ
อืม
เจ้าไปหานวดหม่องอื่นหม่องอื่นน่ะซุ้มที่เขาเรียนบ่ได้หลายน่ะ
อืม
หมอนรองกระดูกเจ้ามันบ่เท่ากันตัว
บ่
อืม เนี่ยหมอนรองกระดูกเจ้าน่ะข้างหนึ่งต่ำข้างหนึ่งสูง
เออ เออ เออสิแม่นคือเจ้าว่าหั่นแล้ว
อืมข้างหนึ่งต่ำข้างหนึ่งสูง
ข้างข้างนี่สิสูงแม่นบ่
อืมข้างนี้สิสูงข้างนี้สิต่ำเนี่ยหมอนรองกระดูกเจ้าน่ะ
อืมอืม อืม
ผู้เขาเฮ็ดบ่เป็นน่ะเขาสิกลัวนวดกลัวเฮ็ดกลัวคั้นกลัวหยังเจ้าไปแฮงๆแฮงๆแฮงเขาสิบ่ค่อยซิกฮอนคือข่อยลงไปให้เจ้าของจีนนะ
อืม อืม
ข่อยลงถึงว่า ถึงว่าคอยก็บ่แม่นคอยถึงว่าแฮงก็บ่แม่นแฮงแม่นบ่
อืม
อืมเว้าคือญ้องเจ้าของแต่ว่าตามที่ข่อยได้เรียนมา คันว่าคอยก็ถือศีลอยู่จั่งซี้นะ